สวัสดีครับพบกับผม GM ก้องนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยผู้โชคดีกันนะครับ ผู้โชคดีที่ได้รับไอเทมนะครับ The Series Shirt นะครับ อันนี้ได้ไปทุกคนเลยสำหรับคนที่ร่วมตอบคำถามนะครับผมเข้ามาทาง I Love Beat นะครับแฟนเพจของเรา เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่1นะครับ เป็นvoucher 500 บาท ไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับเราเห็นกันแล้วนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีสำหรับผู้โชคดีนะครับ อย่าลืมส่งข้อมูลนะครับ ที่อยู่เบอร์ติดต่อกลับชื่อเข้ามาทาง inbox ของเราด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เนี่ยยังมีโอกาสนะครับคำถามประจำวันนี้นะครับ ผมจะถามว่า เพื่อนๆนะครับ ก็เห็นหน้าค่าตาของ GM ทั้งหลายมาหมดพอสมควรแล้วนะครับผม ก็อยากจะถามว่าคุณปื้ม GM คนไหนมากที่สุดนะครับผมจะเป็น GM ก้องนะครับผมหรือว่าจะเป็น GM โรมา GM Venus GM Shadow นะครับหรือว่าจะเป็นแอดลัวนะครับแอดเปอร์เซียนั่นเองนะครับใส่แว่นตากลมๆนะครับผมนะก็ส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยและของรางวัลก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมส่งเข้ามาได้ที่ I love beat Fan Page นะครับผมเข้ามาได้ทาง Facebook นี่แหละนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
널 후회하게 만들어줄게. 슬픔은 지금뿐이야 boy. 'Cause love is over, love is over tonight, tonight.